แล้วเรียบร้อยจังสิเว้าให้ฟังดอก
สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ตลอดชายหญิงสาวบ่าวขาน้องลุงป้า เมื่อนี้มากันแน่นขอบคุณแฟนพี่น้องใหม่ เทิงนางไก่และไก่ได้มาแน่นอ่างอ่อน มาลงสีพอสลอไผก็ว่าอยากพ่อหมอลำซาเสียงดัง ตั้งใจฟังเด้อลูกบัดนี้มาถึงแล้ว ให้หรือดีอย่างแล้วคอยฟังไปอย่าเป่านาย หามันเห็นตอนหายเป็นทางใจอย่าว่ากัน เรื่องสิลำนี้นั้นนิทานกันก่อนดี มีคติคนฟังจังคอยเอามาเว้า อีสานเฮาไพ่พื้นผู้จักดีผู้สู่บอง มาประยุกต์เป็นก่อนตอนนิทานพื้นบ้านคือมวลท่านได้ผ่านตา เคยได้ยินบ่จ้าเคยลำเรื่องได้มาข่าว เมื่อนี้ฉันมาลำสิโยกนำเสนอตอน ให้เห็นป่าเห็นสน มีเหตุต้องมีผลหมอลำคนขึ้นมาใหม่ ขอบคุณเด้อพี่น้องเอาใจใส่ เบิ่งตอนป้ายอยากได้ต้นเฮาเลยคนจนพบต่อ แล้วก็เลยได้พ่อตัดเอาบอนมันดี คิดว่ามีสาระแต่ว่าปากของเขา อีสานเฮาไพ่นี้โอ้จักดีคู่สู่มอง สรุปก่อนวันข่าวนิทานเฮากำลังก่อ ใจเย็นๆนะพอ สาวและก็ต้นข้าว สุขหรือเศร้าให้บังไป ในวันนี้
เรื่องข้าว